สวัสดีค่ะนักเรียนครูธีรยาสิทธิปรวัตรค่ะจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 2 กรุงเทพมหานครค่ะครูเป็นครูสอนวิชาสุขศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะสภาพอากาศวันนี้มันร้อนมากเลยเนาะ ร้อนจนแบบว่าครูรู้สึกแบบว่ามันเครียดอะร้อนจนแบบเหงื่อมันเต็มตัวไปหมดเลย <coughs> โอ้ยมันก็ไอด้วยอะเจ็บคออะสงสัยก็เกิดจากมลภาวะเมื่อสักครู่นี้เองอะเพราะว่าครูเดินเข้าโรงเรียนมาค่ะผ่านถนนมันก็มีในเรื่องของฝุ่นละอองจากควันเขม่ารถต่างๆซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เกิดเป็นปัญหาสุขภาพแน่ๆเลยค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางสุขภาพในเรื่องของผลกระทบของปัญหาสุขภาพอย่างผลกระทบของครูเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของความร้อนที่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดเรื่องของฝุ่นละอองที่ทำให้ครูรู้สึกว่ามันหายใจไม่สะดวกมันอึดอัดแล้วก็มันก็เจ็บคอด้วยนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องผลกระทบนั้นนะคะครูมีภาพที่จะให้นักเรียนได้ลองรับชมแล้วลองแสดงความคิดเห็นว่าจากภาพนี้ค่ะที่นักเรียนดูเนี่ยนักเรียนดูแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างกับภาพนี้ ภาพนี้เป็นภาพของสังคมเมืองซึ่งถ้าเรามองแล้วมันคือภาพที่มันมีสังคมใหญ่แล้วก็เป็นความพร้อมความสมบูรณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆแล้วมันก็น่าจะมีความสุขแต่นักเรียนดูแล้วนักเรียนคิดว่ามันเป็นความสุขจริงหรือไม่ หรือมีอารมณ์อื่นๆเกิดขึ้นด้วยค่ะตรงนี้นะคะหลายๆคนพอดูแล้วอาจจะเกิดความรู้สึกว่าชอบมันใช่อ่ะมันคือที่ของเราแต่บางคนอาจจะเกิดความรู้สึกบอกว่าเฉยๆอ่ะเฉยๆมากเลยอ่ะมันชินไปหมดเลยหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือบ้านในฝันของเราอ่ะคือที่ทำงานในฝันของเรามันคือที่อยู่ในฝันของเราเลยหรือบางคนก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันแออัด มันแบบมากมายอ่ะมันมีแต่ตึกอ่ะต้นไม้อยู่ตรงไหนอ่ะความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้หลากหลายจากประสบการณ์ของนักเรียนจากความรู้สึกของนักเรียนแล้วก็จากความต้องการในตัวของนักเรียนค่ะเรามาดูกันอีกภาพหนึ่งค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่คุณยายนั่งอยู่แล้วก็มีหลานอยู่กลางทุ่งนากลางสวนนะคะดูบรรยากาศแล้วรู้สึกอย่างไรคะนักเรียนลองตอบครูสิคะชอบไหมดีไหมเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าสังเกตดีๆในภาพนี้นะคะเราอยู่ในชนบทค่ะ แต่เรามี IT อยู่ด้วยนะนักเรียนเราใช้คอมพิวเตอร์ได้แสดงว่าในชนบทตรงนี้ค่ะก็ยังมีในเรื่องของการสื่อสารเทคโนโลยีเข้าไปถึงด้วยเห็นภาพนี้แล้วมีความสุขไหมหรือไม่ชอบหรือชอบอย่างไรค่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันค่ะ ภาพนี้ค่ะมันเป็นทุ่งดอกไม้ที่สวยมากเลยแต่ทำไมมันมีถังขยะอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีกองขยะอยู่ด้วยทำไมขยะเหล่านั้นมันมาวางอยู่ได้ยังไงทำไมไม่มีคนเก็บทำไมต้องมาทิ้งไว้ตรงนี้มันเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของใครเห็นแล้วรู้สึกมันไม่ดีเลยใช่ไหมอีกหนึ่งภาพค่ะภาพนี้เป็นยังไงคะดูแล้วครูคิดว่าคงไม่มีใครชอบแน่นอนเลยมองไปในทะเลเรือรั่วคราบน้ำมัน ท่อน้ำทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยของเสีย ขวดน้ำ แก้วน้ำขยะต่างๆมันลอยมาอยู่ในทะเลเต็มไปหมดเลยอันนี้มันก็คือเรื่องของมลภาวะและก็มลพิษภาพนี้ครูคิดว่าคงไม่มีใครชอบใช่ไหมคะ ค่ะจากภาพต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นเลยว่าในสังคมปัจจุบันของเราเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วในความหลากหลายของสิ่งแวดล้อมนั้นอ่ะมันก็จะมีเรื่องของมลพิษแล้วก็มลภาวะนั้นแอบแฝงอยู่ในทุกๆส่วนด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะจากภาพเมื่อสักครู่ที่ครูให้พวกเราดูนะคะก็คือภาพของทุ่งดอกไม้สวยๆแต่มีถังขยะ ตั้งอยู่จริงๆแล้วถ้าขยะมันอยู่ในถังแล้วก็มีคนนำไปเก็บมันก็จะไม่เกิดปัญหามลภาวะแล้วก็มลพิษแต่อันเนี้ยมันก็มีการทิ้งขยะที่ไม่เป็นที่เป็นทางมันทำให้ดูแล้วไม่รู้สึกสบายตาไม่สบายใจเลยคำถามของครูที่อยากจะให้พวกเราได้ชวนคิดและนำกลับไปใช้ก็คือว่าทำอย่างไรที่จะให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนที่มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพดีเราจะอยู่ชุมชนในชุมชนของเราไม่ว่าจะเป็นชุมชนเมืองหรือชุมชนในชนบทสังคมต่างๆนั้นแต่เป็นสังคมแห่งความสุขและสังคมสุขภาพดีเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะซึ่งก่อนที่เราจะไปทำตรงนั้นเราก็จะมาดูในเรื่องของผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อมก่อนค่ะผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อมนั้นเราก็จะแบ่งเป็นในด้านของผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจของเรานะคะสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมมันก็จะเป็นพิษก่อทำให้เกิดโรคแล้วก็อันตรายต่างๆมากมายการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพของชีวิตเราทำให้มีความเครียดสูงนะคะวิตกกังวลเป็นทุกข์แล้วก็เกิดการเจ็บป่วยได้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งผลกระทบก็คือเรื่องของเศรษฐกิจแน่นอนนะคะถ้าปัญหาสิ่งแวดล้อมมันเกิดขึ้นเศรษฐกิจมันจะตามมาได้อย่างไรก็อย่างเช่นว่าสมมติว่าเกิดภัยน้ำท่วมนะคะก็ทำงานไม่ได้เกิดภัยแล้งเกษตรกรก็ทำงานไม่ได้พืชผลก็เสียหายรายได้ของครอบครัวก็หดหายไปตรงนี้มันก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยทำให้เกิดเป็นปัญหาในเรื่องของร่างกายจิตใจที่ส่งผลไปในเรื่องของเศรษฐกิจเพราะว่าเราไม่สามารถทำงานได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการได้รับสารพิษสารเคมีทำให้เกิดการเจ็บป่วยก็จะมีผลต่อในเรื่องของการทำงานและการทำงานก็จะมีผลต่อเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของคนเราค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของอันตรายของสิ่งแวดล้อมที่มาทำให้เกิดโรคแล้วก็ทำร้ายสุขภาพของเราได้อย่างไรบ้าง อันตรายจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นของอากาศน้ำทะเลภูเขา หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เราสร้างขึ้น อย่างเช่นว่าอาคารสถานที่เครื่องจักรสิ่งของเครื่องใช้แล้วก็ถนนหนทางต่างๆ นั้น มันก็ทำให้เกิดโรคและอันตรายเกิดขึ้นได้นะคะซึ่งสิ่งที่เมืองไทยเราหนีไม่พ้นเลยก็คือเรื่องของ อันตราย ที่เกิดจากความร้อนจากแสงแดดอันนั้นเป็นตัวที่เรารู้สึกกันมากเลยเหมือนกับครูตอนแรกที่เดินเข้ามาที่จะสอนเนี่ยสิ่งแรกที่ความรู้สึกเลยก็คือเรื่องของความร้อนร้อนนั้นแล้วทำให้เกิดอะไรบ้างก็เกิดทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียถ้าบางคนร้อนมากๆก็อาจจะกลายเป็นลมที่เรียกว่าเป็นลมแดดบางคนเป็นมากเลยก็อาจจะถึงขนาดหมดสติไปได้ด้วยนะคะหรือบางคนก็จะมีลักษณะของการแพ้เป็นผดผื่นคันหรือบางคนก็จะมีการไหม้เกรียมของผิวถ้ารุนแรงมากก็จะกลายเป็นเรื่องของโรคมะเร็งผิวหนังได้ด้วยค่ะอีกหนึ่งประเด็นนะคะในเรื่องของโรคและอันตรายจากสิ่งแวดล้อมทางกายภาพก็คือเรื่องของปัญหาความเย็นค่ะประเทศไทยอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องของความเย็นมากนักที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแต่จะมีอยู่ในกลุ่มคนที่ทำงานในสถานที่ต้องใช้ความเย็นจัดๆนะคะอย่างเช่นว่าในโรงงานน้ำแข็งหรือคนที่มีสภาพร่างกายที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วเช่นเรื่องของภูมิแพ้พอได้รับความเย็นมากๆโรคภูมิแพ้ก็จะกำเริบมากยิ่งขึ้นได้นะคะส่วนคนที่ทำงานในสถานที่เย็นจัดอย่างเช่นว่าโรงน้ำแข็งอะไรต่างๆพวกนั้นก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อตายเซลล์ต่างๆนั้นก็จะตายเพราะว่าความเย็นมากจนเกินไปได้ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงที่มันดังมากๆจนไปทำลายประสาทหูอาจจะทำลายแก้วหูทะลุนะคะซึ่งตรงนี้ มันก็จะ เกิดขึ้นในกลุ่มคนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีเครื่องจักรใหญ่ๆแล้วก็มีเสียงดังนะคะและสำหรับพวกเราวัยรุ่นก็คือกลุ่มที่ชอบใช้ small talk ใช้หูฟังแล้วก็อัดอยู่ในหูของเรานานๆจนเกินไปแล้วก็เปิดเสียงดังเกินไปตรงนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาได้เช่นเดียวกันค่ะอีกหนึ่งอันตรายนะคะจากปัญหาของสิ่งแวดล้อมในชุมชนก็คือเป็นสิ่งแวดล้อมทางเคมีค่ะสิ่งแวดล้อมทางเคมีนั้นนะคะมันก็จะอยู่ในดินในน้ำก่อทำให้เกิดอันตรายก่อทำให้เกิดการเจ็บป่วยโดยเฉพาะเรื่องของสารเคมีที่เป็นพวกของโลหะหนักพวกสารตะกั่วสารประหลอดสารหนูต่างๆแล้วก็รวมถึงสารเคมีที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเรื่องของปุ๋ยเรื่องของสารกำจัดศัตรูพืชของสารฆ่าแมลงนะคะซึ่งตอนนี้มันก็จะเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพของคนเรานะคะซึ่งสารเคมีที่อยู่ในชั้นบรรยากาศก็อาจจะเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือเกิดจากสารเคมีในพืชผักที่เกิดการสะสมแล้วก็เราก็นำพืชผักนั้นไปใช้ไปกินไปบริโภคมันก็จะสะสมอยู่ในร่างกายนะคะอีกหนึ่งเรื่องของอันตรายนะคะก็เป็นอันตรายจากสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพค่ะสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพนั้นก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่แบบเป็นสิ่งที่มีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ที่ทำให้เกิดโทษแล้วก็ เป็นเชื้อโรคแล้วก็เป็นพาหะนำโรคต่างๆทำให้เกิดโรคระบาดต่างๆซึ่งบางโรคก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันจะส่งผลให้เชื้อโรคบางชนิดนั้นเกิดการปรับตัวแล้วก็เกิดการดื้อยาด้วย แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะก็คือเรื่องของความเจริญก้าวหน้าทางการคมนาคมค่ะมันทำให้เชื้อโรคของเรานั้นแพร่กระจายไปจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้อย่างรวดเร็วมากๆถ้าเป็นยุคก่อนสมัยก่อนผ่านไปเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นโรคดังๆที่นักเรียนหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะก็คือโรคซาร์แล้วก็โรคไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ H5N1 ซึ่งตรงนั้นน่ะมันก็จะมีการแพร่กระจายของเชื้อโรคแล้วก็เป็นโรคติดต่อที่ถือว่าระบาดรวดเร็วมากแล้วก็เป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงทำให้คนเสียชีวิตได้แต่ถ้าในภาวะปัจจุบันนี้ณวันนี้ณตอนนี้เลยก็คือเรื่องของโรคไวรัสโควิด 2019 หรือที่เรียกว่าไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นั่นเองนะคะซึ่งมันเป็นโรคที่มีการแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วมากๆซึ่งการแพร่กระจายนั้นมันก็เกิดจากความเจริญก้าวหน้าทางการคมนาคมที่มันส่งผลทำให้เชื้อโรคของเราเนี่ย แพร่ไปอย่างรวดเร็วได้นะคะเรายังมีเชื้อโรคที่อยากให้นักเรียนได้รู้จักนะคะนักเรียนก็อาจจะเคยได้เรียนรู้มาแล้วในวิชาสุขศึกษาหรือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะที่มันทำให้เกิดการแพร่ระบาดทำให้เกิดโรคต่างๆใน มนุษย์ของเรานะคะตัวแรกก็คือเชื้อแบคทีเรียเชื้อแบคทีเรียเนี่ยครูเชื่อว่านักเรียนเกือบทุกคนเลยที่อยู่ที่โตขึ้นมาเนี่ย อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ในตัวแน่นอนแล้วก็เคยได้รับผลและก็พิษภัยของเชื้อแบคทีเรียนะคะก็อาการที่คุณจะ เกิดขึ้นได้ง่ายๆก็เช่นเรื่องของโรคท้องเสียถ้าหนักขึ้นหน่อยก็จะเป็นเรื่องของโรคอหิวาโรคไทฟอยด์หรือกระทั่งเรื่องของโรคบาดทะยักค่ะเชื้อโรคอีกหนึ่งตัวครูคิดว่าทุกคนเคยได้รับมาแน่นอนก็คือเชื้อไวรัสค่ะไวรัสก็ทำให้เกิดเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่โรคไวรัสตับอักเสบถ้าเป็นหนักมากๆโรคนี้ทุกคนไม่อยากเป็นก็คือเรื่องของโรคเอดส์ซึ่งโรคเอดส์เนี่ยก็จะเป็นโรคที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่จะมีการรณรงค์แล้วก็พยายาม save ป้องกันมากๆในเรื่องของการป้องกันเอดส์ซึ่งมันจะมีช่องทางในการแพร่กระจายของเชื้อโรคหลากหลายช่องทางก็ประเทศไทยเราก็สามารถรณรงค์จนประสบความสำเร็จปัจจุบันอัตราของการเป็นโรคเอดส์ก็ลดลงไปมากนะคะแต่ถามว่ายังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตัวเองที่จะไม่ให้ติดเชื้อจากโรคเอดส์โดยเฉพาะเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะอีกหนึ่งโรคที่เป็นปัญหาเรามองว่ามันอาจจะดูไม่เป็นปัญหาใหญ่แต่มันก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ก็คือเรื่องของไข้เลือดออกค่ะไข้เลือดออกนี่ก็เกิดจากยุงลายแล้วยุงลายก็จะเป็นพาหะที่แบบว่านำเชื้อไวรัสเข้าไปสู่คนแล้วก็คนที่เป็นไข้เลือดออกนะคะอย่าคิดว่ายุงตัวเล็กๆมันจะไม่ทำอันตรายต่อสุขภาพแต่มันมีอัตราการเสียชีวิตจากเรื่องของโรคไข้เลือดออกนั้นสูงขึ้นทุกวันทุกวันด้วยค่ะ เชื้อไวรัสตัวหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะวันนี้ก็คือไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเราก็จะมีการรณรงค์ในการป้องกันซึ่งที่เราจะรู้กันง่ายๆในเรื่องของการป้องกันเบื้องต้นก็คือเรื่องของการใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคการใช้เจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะจริงๆตรงเจลหรือแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยค่ะครูก็จะแนะนำพวกเราว่าถ้าเราไม่มีเจลไม่มีแอลกอฮอล์เราก็สามารถใช้สบู่ล้างมือก็ได้นะคะแต่เราต้องล้างให้สะอาดล้างทุกซอกทุกส่วนของมือเราให้ทั่วๆไปเลยค่ะนะคะก็อย่าล้างแบบลวกๆเราล้างด้วยความพิถีพิถันสักนิดหนึ่งเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ทางองค์การอนามัยพยายามที่จะรณรงค์มากๆก็เรื่องของการห่างไกลคนใกล้ชิดนะคะเราก็ต้องเรียกว่า social distance ก็คือเราต้องอยู่ห่างๆกันหรือ physical distance ก็คือการที่เราต้องอยู่ไกลผู้คนกันระยะต้องเว้นระยะห่างทางสังคมเว้นระยะห่างในการที่จะพูดคุยกันประมาณ2เมตรเป็นการป้องกันตัวเองจากไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะเพราะนั้นตรงนี้ก็เราต้องดูแลสุขภาพของเราให้มากยิ่งขึ้นค่ะ อีกหนึ่งเชื้อโรคค่ะก็คือเชื้อปรสิตเด็กๆหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเชื้อปรสิตนะคะแต่ถ้านักเรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยก็อาจจะรู้จักมากขึ้นเพราะว่าเราจะมีการส่องกล้องการดูเชื้อปรสิตอะไรต่างๆด้วยนะคะปรสิตเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพวกพยาธิอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้เกิดโรคหลายๆโรคได้นะคะแต่โรคที่เป็นปัญหาสุขภาพในปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของโรคมาลาเรียซึ่งเกิดจากยุงอีกชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันจากปัญหาต่างๆตรงนั้นนะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบในเรื่องของด้านเศรษฐกิจและสังคมด้วยในด้านของเศรษฐกิจสังคมนั้นก็คือจะมีปัญหาเรื่องของรายได้เรื่องของอาชีพจะส่งผลต่อความเป็นอยู่ของคนเรานะคะถ้าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่นั้นมันไม่ดีนะคะเศรษฐกิจในครอบครัวเราก็ไม่ดีก็เกิดการเจ็บป่วยขึ้นการรับประทานอาหารก็ไม่สะอาดการทำงานก็หนักมากขึ้นการพักผ่อนก็น้อยลงก็มีการพบว่าสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีนั้นมันจะก่อให้เกิดความเครียดและปัญหาสุขภาพจิตค่ะ และในช่วงนี้นะคะครูก็มีคลิปวิดีโอที่อยากให้พวกเราได้ ลองรับชมแล้วก็ดูในเรื่องของการป้องกันตัวเองจากหมอกควันและฝุ่นละอองเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจตรงนี้ค่ะ
หากมองด้วยตาเราคงแยกไม่ออกว่านี่คือหมอกหรือหมอกควัน หมอกควันคือควันหรือฝุ่นละอองที่สะสมในอากาศซึ่งเกิดจากการเผาในที่โล่งการผลิตไฟฟ้าไอเสียรถยนต์ งานก่อสร้างและโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งพบมากในพื้นที่ภาคเหนือเขตเมืองและพื้นที่อุตสาหกรรม หมอกควันจัดเป็นมลพิษที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กเล็กและผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ โดยความเป็นอันตรายขึ้นอยู่กับขนาดของฝุ่นละออง ความเข้มข้น ระยะเวลาที่สัมผัส และสภาพร่างกาย เช่น การมีโรคประจำตัว สุขภาพไม่แข็งแรง ฝุ่นละอองที่มีขนาด 2.5 ถึง 10 ไมครอน ฝุ่นละอองชนิดนี้จะติดอยู่บริเวณโพรงจมูกและปากเท่านั้น ไม่สามารถผ่านเข้าไปถึงหลอดลมขนาดเล็กของเราได้ ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคระบบทางเดินหายใจ โรคเยื่อบุตาอักเสบ และโรคผิวหนัง ฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอน สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านระบบทางเดินหายใจ เข้าไปสู่ปอด และกระแสโลหิต จนอาจส่งผลให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมอง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหัวใจขาดเลือด มะเร็งปอด โรคติดเชื้อเฉียบพลันในระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง ทั้งนี้เราสามารถป้องกันอันตรายจากฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ดังนี้ ด้วยการปิดประตูหน้าต่างเพื่อป้องกันฝุ่นละออง หลีกเลี่ยงการออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น ก่อนออกจากบ้านใส่หน้ากากที่สามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาด 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหรือทำงานหนักกลางแจ้ง งดการสูบบุหรี่ ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงควรหลีกเลี่ยงการสูดดมฝุ่นละออง ลดการเผา ลดการใช้รถยนต์ แนะนำให้เดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ ควรพิจารณาตามความเหมาะสม เช่น รถไฟฟ้า รถโดยสารประจำทาง การทำความสะอาดบ้าน ใช้วัสดุต่างๆ เพื่อลดปริมาณความเข้มข้นของฝุ่น เช่น ผ้าชุบน้ำหมาดๆแทนไม้กวาด ป้องกันการฟุ้งกระจายของฝุ่น ตรวจสอบและซ่อมบำรุงอุปกรณ์เครื่องยนต์สม่ำเสมอ เพื่อให้การใช้น้ำมันที่มีการเผาไหม้สมบูรณ์ ป้องกันการฟุ้งกระจายของฝุ่น หมอกควันและฝุ่นละอองเป็นอันตราย แต่เราสามารถป้องกันได้ แค่ปฏิบัติตามแนวทางป้องกัน ด้วยความปรารถนาดีจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422
ค่ะแล้วก็ครูยังมีคลิปวิดีโอที่2ค่ะให้นักเรียนจะได้รับชมนะคะเป็นปัญหาเรื่องฝุ่นที่ไม่ใช่ขี้ฝุ่นนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่อยากให้นักเรียนดูแล้วพยายามเก็บมุมแล้วก็แง่คิดที่ได้จากเรื่องนี้จากการพูดคุยในคลิปวิดีโอนี้นะคะซึ่งครูมองว่ามันเป็นเรื่องที่ บางทีหลายๆคนอาจจะมองข้ามแต่เราไม่ควรที่จะมองข้ามค่ะแล้วก็จากคลิปวิดีโอที่2นี้นะคะครูมีคำถาม ทิ้งไว้ให้กับนักเรียนด้วยว่านักเรียนดูแล้วได้รับความรู้แล้วก็ได้ข้อคิดอะไรบ้างแล้วก็จะนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและก็ชุมชนของนักเรียนอย่างไรค่ะ
ไม่ว่าจะยากดีมีจน ไม่ว่าคุณจะรวยการศึกษาสูงหรือต่ำ เราหายใจเอาอากาศเดียวกัน เราต้องเข้าใจถึงความรู้สึกของคนที่เขาอาจจะไม่มีคือตอนนี้มันจะเริ่มเกิดอันหนึ่งแล้วก็คือว่าความเหลื่อมล้ำที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าบ้านของคนที่มีเครื่องฟอกอากาศกับไม่มีเครื่องฟอกอากาศคนละเรื่องผมเองเนี่ยขนาดทำเรื่องมลพิษทางอากาศผมยังมองว่าเครื่องฟอกอากาศเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยผมเคยมองแบบนั้นมาก่อน
อืม
เมื่อปีที่แล้วช่วงเวลานี้เลยจนกระทั่งผมไอไม่หยุด
อืม
ไอทั้งคืน
อืม
ไอจนแบบทนไม่ไหวแล้วแล้วเป็นเลือด
ก็ต้องซื้อ
หนึ่งจุดเลยที่ผมคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ละเราต้องออกมาพูดอะไรอย่างจริงจังแล้วเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะสามารถซื้อของแพงๆแบบนี้ได้
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งหน้ากาก N95 ก็ไม่ใช่ว่าถ้าจะเปลี่ยนทุกวันทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถซื้อได้หมด
มันก็ไม่ใช่ใบละถูกๆอืม
ถูกต้อง ทีนี้แหละมันต้องคว้านลึกไปที่ปัญหาเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างครับ แล้วมันเป็นปัญหาของทุกเรื่องในประเทศนี้เลยปัญหาเรื่องฝุ่นที่ไม่ใช่ขี้ฝุ่นจากงานวิจัยที่ผมทำเองกับมือผมพบว่ามันมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องเพศอยู่
โอ้โฮ จารย์ <chuckles> ครับ อืม
ผู้หญิงจะเซนซิทีฟกับมลพิษทางอากาศมากกว่าผู้ชายอย่างมีนัยสำคัญ
อันนี้เนี่ยให้เข้าใจนิดหนึ่งมันเหลื่อมล้ำโดยธรรมชาติ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มลพิษขึ้นสูงเนี่ย ผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะไป admit โรงพยาบาลด้วยโรคระบบทางเดินหายใจมากกว่าผู้ชายอย่างมีนัยสำคัญอันนี้คือสิ่งที่เราพบนะฮะเป็นในเชิงสถิติ 5 ปีที่โรงพยาบาลที่เชียงใหม่แล้วถ้าเราแบ่งเป็นช่วงอายุ
อืม ครับ ครับ
ตามหลักของ WHO องค์การอนามัยโลกเป็น4กลุ่ม
อืม
พบว่าเด็กที่ต่ำกว่า10ขวบจะเซนซิทีฟกับมลพิษทางอากาศมากกว่ากลุ่มอื่นๆมากกว่ากลุ่มวัยเจริญพันธุ์วัยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็วัยชราอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ ครับ
ความหมายก็คือว่า ถ้าเราจะ protect ก็คือเด็กผู้หญิงที่มีอายุอย่างน้อยๆเนี่ยคือเป็นกลุ่มที่ sensitive มากที่สุดละ
เด็กผู้หญิงที่อายุต่ำกว่า10ขวบ
นั่นแหละคือกลุ่มที่อันตรายเลยที่จะต้อง
ครับ เออ
protect ก่อนเลย
ครับ
สตรีมีครรภ์อันนี้ก็คือจำเป็นที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
อา ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่ามันอันตรายไหมกับใครเราต้องมองไปยังกลุ่มที่อ่อนไหวก่อนคือคนชราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขามีภูมิคุ้มกันมาแต่เด็กที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันและร่างกายกำลังอ่อนแอกำลังจะสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยเด็กพวกเนี้ย
นี้ ครับ อืม ครับ
คงทราบกันดีนะฮะถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยสมัยยุคโรมันเนี่ยเด็กอายุต่ำกว่า10ขวบเนี่ยมีชีวิตรอดได้ไม่เกินครึ่ง
ครับ
ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตไปด้วยโรค ภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติดังนั้นโดยธรรมชาติของเขาเองเนี่ยเป็นกลุ่มที่อ่อนไหวอยู่แล้ว
อืม เพราะเขากำลังพัฒนาตัวเองกำลังสร้างภูมิคุ้มกันมา
ร่างกายกำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองอยู่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดถึงแต่ในเรื่องของเม็ดเงินของในเรื่องของ
อืม
GDP อย่างเดียวแต่เราไม่เคยใส่ใจในเรื่องของต้นทุนสุขภาพและต้นทุนสิ่งแวดล้อมเลย
อืม
สุขภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยของประเทศที่พัฒนาแล้วมันมีค่านะครับแต่ประเทศไหนที่กำลังพัฒนาตรงนี้จะถูกละเลยอย่างยิ่งเลย
อืม
เราสนใจแต่ตัวเลขที่เจริญเติบโตของทางด้านเศรษฐกิจแต่เวลาโทษทีถ้าเราเป็นมะเร็งขึ้นมา
อืมก็ต้องมาเสียเงินรักษา
ใครจ่ายใครจ่ายใครจ่ายคำถามคือใครจ่าย
รัฐก็ต้องมาแบกอีก
รัฐเหรอ
อืม
คือผลสุดท้ายก็คือเราต้องดูแลตัวเราเองใช่ไหมครับ
ครับ
ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วแล้วก็เลยผ่านจุดนี้ไปแล้วเนี่ยเขาเข้าใจ
อืม
ผมอุปมาอุปไมยอย่างนี้ครับกฎหมายอากาศสะอาดเหมือนดาบซามูไร ถ้ามีดาบ แต่ไม่มีซามูไรที่ชำนาญในการใช้ดาบก็เปล่าประโยชน์ ที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้นครับ มันไม่มีเจ้าภาพที่ชัดเจนถ้าเราติดตามข่าวเรื่องมลพิษทางอากาศนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นการโยนเผือกร้อนเตะกันไปเตะกันมาของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง
อืม
ไม่มีใครอยากมารับเผือกร้อนตรงนี้หรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอยากจะเกษียณ
อืม
อายุราชการโดยไม่มีคดีความฟ้องร้องติดตัว
เข้าใจแต่เราจบสวยๆอยู่สบาย
นะครับ แล้วก็เลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านกินเงินบำนาญเป็นที่ปรึกษาบริษัท
ครับ
แบบนี้ดีกว่าที่จะต้องมาถูกฟ้องร้องคดีความเขาก็เลยไม่อยากจะแตะไม่อยากจะทำอะไรกัน
ครับอืม ก็เลยปล่อยผ่านกันไป
มลพิษทางอากาศไม่ได้มีแต่ PM 2.5 โอเคนะฮะจำได้ไหมครับ3หรือ4ปีที่แล้วเนี่ยช่วงนั้นนี่
อืม
PM 10 เป็นประโยคที่ติดหูคนไทยมากเลย
อืม
คุณต้าอ่านข่าวอยู่ผมก็เคยดู
ครับอันนั้นคือ PM 10 มันจะใหญ่หน่อย
จำได้ใช่ไหม ตอนนั้นไม่มีใครพูดเรื่อง PM 2.5 เลยหลังจากนั้นมาตอนนี้ไม่มีใครพูดเรื่อง
อืมครับ
PM 10 อีกแล้ว
ซึ่งมันยังมีอยู่
มันยังมีอยู่แล้วมันก็ยังมีผลมันก็ยังส่งผลอยู่เพียงแต่ว่ามันจะส่งผลต่างกันตรงนี้ฮะ
แล้วมันก็อยู่คู่กับ 2.5 ด้วย ครับ
PM 10 เนี่ยมันจะเป็น particle size ที่มีขนาดกลาง ปกติถ้าเกิดอนุภาคใดที่มีขนาดกลางเนี่ยมันจะคนถ่ายไปได้ไกล
อืม
ถูกส่งเป็นเขาเรียกว่ามลพิษข้ามพรมแดนไปได้ไกลกว่า
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดอนุภาคไหนที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันจะถูกตรึงที่2อย่างก็คือแรงโน้มถ่วงโลก
อืม
นะครับแบบ dry แล้วก็แบบ wet ก็คือโดนชะล้างไปได้ง่ายเม็ดฝนก็สามารถชะไปได้ออกถ้าเล็กจิ๋วเกินไปเจอแรงลมนิดหน่อยก็ปั่นป่วนอยู่แถวนั้นก็ไปได้ไม่ไกลกลายเป็นว่าไอ้พวกที่ไปได้ไกลเนี่ยคือไซส์กลางๆแต่กลายเป็นว่าไอ้พวกเล็กจิ๋วล่ะมันส่งผลกระทบกับพวกเรา
อืม อืม
ยังไม่ได้พูดเรื่องมลพิษทางอากาศภายในอาคารเลยนะ
อืม
90% ที่เราใช้ชีวิตตอนนี้ไม่ได้อยู่ข้างนอกนะครับแล้วทีนี้ก็คำถามว่าอากาศนี่มาจากไหน
อืม
ถ้าเราไม่ได้ generate อากาศขึ้นมาเองอากาศก็มาจากข้างนอกแล้วการอากาศที่มาข้างนอกผ่านอะไรก็ผ่าน air condition มันมีการ trap หรือยัง
อืม
แล้วมันพอเพียงพอไหมกับการที่จะดักจับอนุภาคเหล่านั้น
ครับ อะฮะเพราะไม่ใช่ทุกตึกหรอกที่จะผ่านระบบหลงหลีดไม่มีทาง
ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะมี โดยเฉพาะหลายที่ที่เป็นห้างสรรพสินค้าผมเคยเอาเซ็นเซอร์ติดตัวไปแล้วก็ไปนั่งดูที่ที่มีการเปิดปิดเปิดปิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ได้ต่างจากข้างนอกเลยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ฝุ่นเนี่ยมันมีมานานแล้วอยู่กันมาตั้งแต่สมัยก่อนที่จะมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมด้วยซ้ำนะครับ PM 2.5 นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือว่าตอนนี้กิจกรรมมนุษย์เข้ามามีผลมากขึ้นแล้วตัวฝุ่นเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ที่ผมพยายามย้ำอยู่ตลอดเวลาก็คือว่าความน่ากลัวมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าความเข้มข้นมันสูงหรือต่ำแต่อย่างเดียว
ครับ
สิ่งที่เราต้องใส่ใจให้มันมากขึ้นก็คือว่าอะไรที่มันอยู่ในฝุ่น
อืม
และตัวนี้ต่างหากที่ส่งผลกระทบต่อตัวเรา
ค่ะในช่วงนี้นะคะเราก็จะมามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของพวกเรานะคะซึ่งการมีส่วนร่วมในแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนนั้นสิ่งแรกเลยก็คือตัวเราค่ะแต่ตัวเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะไปทำอะไรได้นักหนามันก็คงไม่ใช่ในภาครัฐก็มีหน่วยงานที่คอยดูแลเรื่องนี้นะคะก็จะมีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งจะมีหน่วยงานย่อยๆต่างๆที่ช่วยกันดูแลในเรื่องของการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนด้วยซึ่งตรงนี้นักเรียนก็อาจจะเข้าไปหาข้อมูลในที่แหล่งเรียนรู้ต่างๆของกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้นะคะ ในระดับตัวเราค่ะเราจะทำอะไรได้บ้างในเรื่องของการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะง่ายๆเลยในตัวเราสิ่งที่ครูจะแนะนำพวกเราก็คือเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าโดยหลักง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราก็คือการใช้หลัก 3R นะคะเชื่อว่านักเรียนหลายคนรู้จักแน่นอน R แรกก็คือ reuse นำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ R ที่ 2 คือ recycle จากวัสดุที่ ใช้ไว้นั้นเราเอากลับไปแปรรูปนะคะก็คือการเก็บพลาสติกต่างๆที่สามารถใช้ได้เอาไปขายแล้วเขาก็จะไปรีไซเคิลทำสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาค่ะตัวที่3นะคะคือ reduce ค่ะการลดการใช้สิ่งของที่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะอะไรที่เรารู้ว่ามันใช้แล้วทำให้เกิดมลภาวะมลพิษต่างๆเราก็จะไม่ใช้แล้วเราก็จะทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางเพื่อการที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าแล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยการใช้หลัก 3R ของเราค่ะ ประเด็นที่2ค่ะเราจะช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมโดยตัวเราที่บ้านเราในครัวเรือนของเราในชุมชนของเราทำง่ายๆก็เริ่มต้นด้วยการแยกขยะให้ถูกต้องนะคะแยกขยะในบ้านในครัวเรือนถ้าในชุมชนเราก็ชวนในชุมชนของเราให้รู้จักการแยกขยะเก็บขยะให้ แบ่งถังขยะนะคะอย่างเช่นว่ากระดาษเราก็แยกเป็นถังของกระดาษของขวดแก้วของพลาสติกนะคะหรือที่จะเป็นในเรื่องของขยะที่มันเน่าเสียเราก็อาจจะเอาไปใช้เป็นทำเป็นปุ๋ยเป็นอะไรต่างๆได้ก็มีการแปรรูปต่างๆไปอันนี้ก็คือการแยกขยะก็จะช่วยลดมลภาวะและมลพิษของสิ่งแวดล้อมแถมยังเพิ่มรายได้สร้างเศรษฐกิจให้กับครอบครัวและในชุมชนของเราได้ด้วยค่ะในประเด็นที่3ค่ะตัวนี้ก็สิ่งสำคัญเลยนะคะไม่อยากให้พวกเรามองข้ามก็คือการเราต้องมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชนนะคะก็คือถ้าเราเห็นว่าตรงไหนมันเกิดเป็นมลภาวะหรือมลพิษเราต้องแจ้งเบาะแสให้กับหน่วยงานที่ รับผิดชอบได้ทราบเรื่องได้รับเรื่องแล้วก็จะได้ไปแก้ไขอย่างเช่นว่าในชุมชนเรามีโรงงานอุตสาหกรรมแอบปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลองเราก็อย่าปล่อยวางอย่าคิดว่าเป็นเรื่องไม่ใช่ของเราค่ะเราต้องมีส่วนร่วมนะคะไปแจ้งเบาะแส ให้กับทางกำนันทางผู้ใหญ่บ้านทางตำรวจต่างๆเนี่ยเราจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือและก็ดูแลจัดการสิ่งแวดล้อมของเราให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะและข้อ4นะคะก็คือกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับชุมชนนะคะเราก็จะ เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนในเรื่องของการที่จะร่วมรณรงค์ในการรักสิ่งแวดล้อมในชุมชนและอาจจะ เป็นคนหนึ่งที่เราลองมองหารูปแบบในการที่จะสร้างกิจกรรมในชุมชนหรือเราอาจจะไปเป็นมีส่วนร่วมกับคนในชุมชนที่เขามีกิจกรรมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่แล้วก็ได้นะคะตรงนี้ค่ะก็อยากให้พวกเรานั้นลองเป็นตัวแทนเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่รู้รับผิดชอบต่อสังคม สร้างชุมชนของเราให้เป็นชุมชนที่ดี แล้วก็มีความสุขเป็นชุมชนที่มีสุขภาพที่ดีค่ะ ก่อนที่จะจบตรงนี้นะคะครูมีคำถามที่จะถามนักเรียน แล้วก็ทบทวนให้นักเรียนได้ทบทวนตัวเองด้วยว่านักเรียนจะทำอะไรได้บ้างให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนสุขภาพดี แล้วก็มีความสุขนะคะ ข้อที่1ค่ะทำอย่างไรให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนแห่งความสุขและสุขภาพดี นักเรียนทำอย่างไรได้บ้าง ลองหาคำตอบนะคะ ประเด็นที่2เราจะมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อสุขภาพของเราได้อย่างไรบ้างค่ะ ก็ทิ้งคำถามไว้ให้กับนักเรียน แล้วลองไปหาคำตอบ สร้างแนวคิด สร้างกระบวนการต่างๆ แล้วก็นำไปเสนอให้กับผู้นำชุมชนของชุมชนของเราได้มีการพัฒนาแล้วก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อสุขภาพของพวกเราทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน